นี่คือ New Balance FuelCell Speeddrift ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาค่อนข้างแพงใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆจ่ายราคานี้ก็ต้องคาดหวังว่ามันจะดี แน่นอนครับ มันมีสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีกับรองเท้าคู่นี้ ไปฟังรีวิวนี้กันเลยครับ สเปคของรองเท้าคู่นี้นะครับ New Balance FuelCell Speeddrift วี หนึ่ง นะครับ เป็นรองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก New Balance FuelCell ห้าสองแปดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดจำกันได้นะครับ รองเท้า ห้าสองแปดศูนย์ เนี่ย เป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายสถิติ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร หรือว่า หนึ่ง ไมล์นั่นเอง มาพร้อมกับวัสดุที่จัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ หรือว่า midsole ที่เป็น fuelcell หลายๆคนเนี่ยก็พลาดโอกาสที่จะครอบครองรองเท้าคู่นั้นไปนะครับ แล้วก็ได้แต่หวังว่ามันจะออกมาใหม่ในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม หรือว่ามีการ support ที่หนาแน่นมากกว่าเดิม รองเท้าคู่นี้ครับ New Balance FuelCell Speeddrift น่าจะเป็นคำตอบของเพื่อนๆได้เลยครับ เพราะว่าเจ้า Speed Drift คู่นี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจเต็มๆมาจากเจ้า ห้าสองแปดศูนย์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์รูปทรงนะครับ โดยเฉพาะชุดพื้นนะครับ รวมถึงวัสดุต่างๆที่ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ว่าจะเป็น upper ที่เป็นแบบ woven นะครับ หรือว่าเป็นผ้าตาข่ายที่สานกันมา แล้วก็ค่อนข้างที่จะโปร่งแสงเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะของรองเท้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรองเท้าหน้าดีนะครับ หรือว่าหน้าปกติ แต่ว่าผมซึ่งมีหน้าเท้า สอง อี ก็สามารถใส่ได้ค่อนข้างสบาย อาจจะต้องใช้เวลาในการ break in สักหน่อยนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วถือว่าใส่ได้สบายมากๆ midsole ของรองเท้านะครับ เป็น fuelcell แบบเต็มๆ ตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงหน้าเท้านะครับ แล้วก็ลักษณะของการออกแบบเนี่ยที่จะดูแล้วแปลกๆนิดนึงนะครับ ใครที่ชอบก็ชอบไปเลย แต่ว่าใครที่ไม่ชอบลักษณะของรองเท้าที่เป็นรองเท้าบูทอะไรเงี้ย อาจจะมองว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะดูเทอะทะไปนิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของดีไซน์ของโลโก้ New Balance เนี่ยที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวเป็นเส้นสายที่แบบว่าดูแล้วรวดเร็วดีนะครับ สวยงามดี แล้วก็มีลักษณะเป็นสีสันเมทัลลิก ปัจจุบันนะครับรองเท้ารุ่นนี้มีให้เลือก สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีดำแล้วก็เทานะครับ แล้วก็อีกสีนึงก็คือสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งจี๊ดมากๆนะครับ ลิ้นรองเท้าของเจ้า Speed Drift นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามีความบาง มีความ cushion นะครับ ใส่เข้าไปแล้วไม่กัดหลังเท้าแน่นอนนะครับ รวมถึงบริเวณข้างเท้าเนี่ยเชื่อมต่อกับวัสดุด้านในนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของลิ้นรองเท้ายุคใหม่นะครับ บริเวณข้อเท้ากับส้นเท้านะครับ ก็ถือว่าทำได้บางมากๆนะครับ แล้วก็เข้าข้อดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะข้อเท้าเนี่ยมีการบุวัสดุกำมะหยี่เข้ามานะครับ ก็ทำให้การสวมใส่กระชับแล้วก็สบายเท้ามากๆ บริเวณส้นเท้ามีตัวของตะขอช่วยในการใส่รองเท้าให้ง่ายขึ้นได้ ส้นเท้าก็จะมีเรื่องของวัสดุสะท้อนแสงเข้ามาตรงนี้นะครับ ข้างเท้าด้านนอกนะครับ จะมีลักษณะของ ยางที่เป็นแบบนี้ยื่นออกมา หลายๆ คนอาจจะกังวลว่าตรงนี้มีผลกระทบกับการลงเท้าหรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่าไม่มีความรู้สึกแล้วก็ไม่มีผลกระทบอย่างไรต่อการวิ่งนะครับ insole ของรองเท้านะครับสามารถถอดได้นะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรูปลายไม้แบบนี้ แต่ว่าวัสดุมันก็น่าจะเป็น อี วี เอ โฟมธรรมดาปกติ ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ครับ จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะครับก็คือเรื่องของ midsole นั่นเองนะครับ ซึ่งมาเต็มเต็มเท้าเลยนะครับ จากส้นเท้าจนถึงหน้าเท้านะครับ แล้วยังมีแผ่นพลาสติก Pebax นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ใช้ในรองเท้าระดับ high-end เท่านั้นนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมาเต็มแผ่นรองเท้าตรงนี้ ในเรื่องของการวางตำแหน่งหรือว่า position ของวัสดุ Pebax เนี่ย ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันอยู่ตรงไหน ในส่วนของ outsole นะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูเพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้า ห้าสองแปดศูนย์ มาเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าลักษณะของการดีไซน์ outsole ที่มีความน่าสนใจมากนะครับ เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดูเป็นติเป็น ทรี ดี มีนูน มียุบเข้ายุบออก ดูแรก ๆ อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเกาะหรือเปล่าวะ แต่พอไปวิ่งจริงๆแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าหนึบใช้ได้เลย และนี่ก็คือเทคโนโลยีรวมๆของรองเท้าคู่นี้นะครับ FuelCell Speeddrift นะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่าผมชอบไม่ชอบอะไรกับรองเท้าคู่นี้บ้างครับ ก่อนที่จะบอกว่าชอบไม่ชอบอะไรนะครับ ต้องบอกให้เห็นภาพก่อนว่าก่อนที่ผมจะลองรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมทำการ break in เป็นระยะเวลา หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ โดยการสวมใส่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในการทำงานนะครับ ส่วนวันที่ สอง ผมใช้ในการทดสอบวิ่งเร็วนะครับ โดยการวิ่งขึ้นเนินนะครับ หรือว่าทำ hill repeat เป็นจำนวนเซตทั้งสิ้น สิบหก เซตนะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ pace สี่ จนถึง pace สี่ครึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำ interval ที่ค่อนข้างเหนื่อยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะสามารถรีดประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ได้ชัดที่สุด ส่วนการทดลองวันที่สองนะครับ ผมทำการวิ่ง สิบ เค นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้ววิ่งไม่ถึงหรอกวิ่งไป เก้าจุดสาม กิโลนะครับ โดยใช้เวลาทั้งสิ้น สี่สิบหก นาทีนะครับ pace อยู่ที่ สี่จุดห้าเจ็ด โดยระยะทางรวมทั้งสิ้นในการทดสอบนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ น่าจะพอบอกอะไรได้บ้างกับรองเท้าคู่นี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือเรื่องของการออกแบบของรองเท้านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆตามเพจ where to run แล้วก็เคยดูไลฟ์ของเราบ้างเนี่ย ในช่วงที่เราเคยสนทนาเกี่ยวกับรองเท้าที่น่าสนใจในปีนี้เนี่ยเราได้พูดถึงรองเท้าคู่นี้ก็คือ Speed Drift ไปนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมได้บอกไปว่าผมชอบดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้มากๆนะครับ แต่ตอนนั้นผมเห็นแค่ภาพนะครับ ตอนนี้ได้จับของจริงแล้วก็สัมผัสแล้ว ผมก็ยังคงพูดเป็นเสียงเดิมก็คือผมชอบการออกแบบของมันนะครับ หลายๆคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยมันดูแบบ โอ s คูลไปไหมมันดูคลาสสิกมันดูลุงๆไปไหม แต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างความ modern แล้วก็ความคลาสสิกเข้าด้วยกันอ่ะคือดูนานๆแล้วก็สามารถไม่เบื่อแล้วก็สามารถใส่ซ้ำได้ตลอด ผมว่าผมชอบนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเอาสีพื้นแล้วก็ผสมผสานกับสี metallic ตรง branding ของ New Balance เนี่ยผมว่าผมชอบมากๆนะครับ ลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณยางข้างๆ หรือว่าตรงขอบรองเท้าที่ไม่ดูหนาเทอะทะจนเกินไป ใส่เข้าไปแล้วถือว่าเข้าข้อ สวยงามดีมากๆนะครับ ใส่แบบทำงานทั่วไปก็ได้สำหรับสีนี้นะ เรื่องดีไซน์ถือว่าผ่านครับ สิ่งที่ชอบข้อต่อไปก็คือเรื่องของ fitting ของรองเท้านะครับ รองเท้าคู่นี้ดูแล้วอาจจะดูเทอะทะนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอสวมใส่เข้าไปแล้วถือว่าใส่ได้สบายมากๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เข้าข้อดีมากๆ สมกับเป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อฝึกซ้อมในการวิ่งเร็วหรือว่าใช้ในการแข่งขันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้อเท้าที่ดูแล้วอาจจะเทอะทะ แต่ว่าสวมใส่เข้าไปแล้วแอบเข้าข้อมากๆเลยนะครับ แล้วก็กลางเท้าก็ถือว่ารัดกระชับได้ดี มี upper ที่ค่อนข้างยืดขยายได้ดีนะครับ ผมซึ่งเป็นคนหน้าเท้า สอง อี เนี่ยสามารถใส่ได้สบายไม่มีปัญหาครับ รวมๆแล้ว fitting ผมต้องบอกว่าชอบนะ ใส่ได้สบาย แล้วก็กระชับดีมากๆเลย สิ่งที่ผมชอบข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ feeling ที่ได้รับจากรองเท้านะครับ ผมต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นโฟม fuelcell นะครับ รวมถึงแผ่นพลาสติกที่มาตรงบริเวณกลางเท้าเนี่ยให้ความรู้สึกในการตอบสนองที่ดีมากๆ ในการวิ่งย่านที่เร็วสักหน่อยนะครับ อย่างที่ผมได้ทดสอบไปก็คือ สี่ สี่ครึ่งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะวิ่ง tempo แช่ๆยาวๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ สี่ ครึ่งจนถึง ห้า ครึ่ง ผมว่ารองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างตอบสนองได้ดีนะครับ วิ่งแล้วติดเท้ามากๆนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่มีอัตราเร่งที่ใช้ได้นะครับ ถ้าเปรียบกับรถก็คือเป็นรถที่มี torque ที่ค่อนข้างดีอะแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ใช้ในการวิ่งเรื่อยๆ วิ่งเพื่อสุขภาพทั่วๆไปเนี่ยผมกลับมองว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่า เพื่อนๆยังมีซีรีส์อื่นๆที่ให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปดเก้าศูนย์ วี แปด นะครับที่มีแผ่น fuelcell เหมือนกันใส่สบายเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น fuelcell Prism นะครับสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนที่ต้องการการ support นิดหน่อยนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกที่สบายตัวในการวิ่งยาวๆมากกว่า รวมถึงใครที่อยากจะใส่คาร์บอนแต่ว่าอยากจะได้รองเท้าที่แบบสบายๆตัวหน่อย FuelCell ที ซี ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแถมราคาถูกกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะครับ ฉะนั้นคู่นี้มันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงนะครับ เหมาะกับคนที่จะซ้อมวิ่งเร็วๆสักหน่อยเนี่ยประมาณ pace สี่ จนถึง pace ห้าครึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะกำลังเหมาะกับรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครวิ่งเร็วกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้นะ และสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของ outsole นะครับที่ค่อนข้างยึดเกาะได้ดีกว่าที่คิดนะครับ ดูจากการดีไซน์แล้วอาจจะดูแบบเรียบๆแบนๆนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว วันที่ผมลอง Hill Interval เนี่ยหรือว่าวิ่งขึ้นเนินเนี่ยผมว่าคู่นี้ถือว่าเกาะได้ค่อนข้างดีนะ มั่นใจมากๆ ความทนทานน่าจะใช้ได้เลยสำหรับเจ้า outsole ของ FuelCell Speeddrift คู่นี้ครับ ไม่น่ามีปัญหานะ ใช้ได้ยาวๆ อย่างไรก็ตามครับ มีสิ่งที่ผมชอบย่อมมีสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบข้อที่หนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเป็น upper แบบโปร่งนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วผมว่ายังมีปัญหาเรื่องของการระบายอากาศ การวิ่ง interval ของผมรวมถึงการวิ่ง สิบ กิโลของผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเท้าชื้นแฉะในรองเท้าอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือถอดรองเท้าออกมาแล้วรู้สึกเลยว่าโอ้โหมีน้ำขังอยู่ข้างในนะครับ แล้วเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยจริงอยู่ว่ามันไม่ได้รู้สึกร้อน แต่ว่าน้ำเนี่ยมันยังขังอยู่ข้างใน ผมคิดว่าถ้าเกิด upper บางกว่านี้แล้วก็โปร่งกว่านี้เนี่ยมันน่าจะทำให้เรื่องของการระบายอากาศทำได้ดีกว่านี้ เรื่องที่สองที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของน้ำหนักครับ เข้าใจไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง ขีดกลางๆต่อข้างนะครับ หรือว่าประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ในการฝึกซ้อม Speed Workout เนี่ยปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งสำหรับผมนะก็คือเรื่องของน้ำหนักรองเท้า อย่างวิ่ง สิบ กิโลอย่างเงี้ยในย่านที่มีความเร็วหน่อย ช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มล้าเท้านะครับ รองเท้าคู่นี้น่าจะลดน้ำหนักได้อีก แล้วก็น่าจะให้ความสดชื่นในการวิ่งได้มากกว่านี้อีก แต่อย่างไรก็ตามน้ำหนักที่ว่าไปนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการซ้อม Speed Workout แบบระยะสั้น หรือว่าการทำ Interval สั้นๆอย่างเงี้ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักกำลังโอเค ไม่เบาจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียก็คือเรื่องของราคาของรองเท้าคู่นี้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับรองเท้าคู่นี้ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรองเท้าที่มีคู่แข่งในตลาดค่อนข้างเยอะ รองเท้าคู่นี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ผมแนะนำเลยว่าสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่ที่กำลังมองหารองเท้าใส่ฝึกซ้อมสบายๆ สายสุขภาพทั่วไปเนี่ย คู่นี้ไม่ต้องมองเลย เพราะว่าผมว่ามันไม่เหมาะนะครับ อย่างที่แนะนำไปก็คือไม่ว่าจะเป็น FuelCell Prism แปดเก้าศูนย์ วี แปด หรือว่า FuelCell ที ซี เนี่ยเป็นรองเท้าที่ใส่สบายกว่าคู่นี้มากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้รองเท้าที่ใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งเร็ว หรือว่าทำ interval ลงคอร์ดวิ่ง tempo ยาวๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกของ fuelcell รวมถึงเรื่องของพลาสติกกลางเท้าที่แบบตอบสนองได้ค่อนข้างติดเท้าดีนะ ผมแนะนำว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงมากเกินไปนะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดมีส่วนลดอีกนิดหน่อยน่าจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีกับรองเท้าคู่นี้ครับ และนี่ก็คือรีวิวของเจ้ารองเท้าคู่นี้ครับ New Balance FuelCell Speeddrift นะครับ รองเท้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ห้าสองแปดศูนย์ นะครับ จนกลายมาเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ใช้ในการฝึกซ้อมทำความเร็วได้นะครับ มาพร้อมกับวัสดุที่จัดเต็มน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหารองเท้าที่ใช้ในการทำความเร็วหรือว่าทำการแข่งขันในระยะสั้นๆนะครับ สิบ กิโลจนถึง ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ถ้าเกิดใครเคยลองแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แบ่งปันให้เพื่อนคุณดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าครั้งต่อไปกับรองเท้าวิ่งคู่ต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามกับผมเต้ย where to run นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ